พบกับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ
เดี๋ยว
FC
ดู
อะไร
ครับก่อน เดี๋ยวเรากางเต็นท์กัน
นะฮะ นะฮะก็จะต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะวันนี้เราจะมานอนเต็นท์นะ
พี่ภู
FC นะครับที่พื้นที่ของพี่เขานะฮะ
ประหยัดครับ
FC
มีมาม่าสามห่อ
มาม่านะฮะ
โอเคเลยเรากินคนละห่อรองท้องก่อน
ต้มใส่กับใบตำลึง
อ่าฮะ
โอ้โห เดี๋ยวผมเอา
ไว้ตำลึง
กล้องมาตั้งถ่ายผู้เลยดีกว่า กล้องผมอยู่ไหนแล้วนะ เดี๋ยว เรากางเต็นท์ก่อนเอา
ก็จะต้มใส่ ใบตำลึงนะฮะ FC เนาะ
มีเขาเรียก ใบผงชูรส
นะฮะ
เคยเห็นไหม
ครับ
ถ้าไม่เคยเห็นดู
นี่นะฮะ
นึ่งปลาอร่อยมาก
นึ่งปลานะครับผมนี่
เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็จะกางเต็นท์นอนกันที่นี่นะครับผมนะฮะตอนนี้เรา
นี่ต้นสับปะรดด้วยเนาะ
นอนแล้วครับ มีมาม่านะครับพี่หมูซื้อมาให้นะครับพี่ชายของผมนะครับ
มีสับปะรดอยู่แต่ว่า มันสุกหรือยัง
อ่าฮะ
ดูก่อนนู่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 นเห็นไหม
นี่นะฮะ FC นะฮะที่ส่องไฟ
ต้นสับปะรดนะฮะ นี่ฮะ พี่หมูแก อันนี้คือบ้านสวนของพี่หมูนะครับ
ใช่นะครับบ้านสวนของพี่หมูนะฮะ
เราก็
นี่ มีสับปะรดด้วยแต่มันสุกหรือยัง
นี่นะครับ
มันกินได้ยังพี่หมู
ลองดูไหมล่ะ ปัญหาคือลองดูไหม
ใครจะเป็นคนลอง
ต้องมีตัวเลือกอะ
ตุ้มตาม
พี่หมูปาดเป็นไง
ปลูกเป็นอย่างเดียว
ปลูกไปอย่างเดียวครับ
เรามากางเต็นท์ดีกว่านะฮะ
คือตอนนี้ ไฟนะฮะ
ไฟก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สว่างมีประมาณนี้เลยครับ
เรามีดวงเดียวครับ
มีดวงเดียว
เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับพื้นที่
ใช่
โล่ง คงฝนคงไม่ตกหรอกตอนนี้นะครับถ้าฝนตกเราก็ย้ายไปด้านใน
นะฮะ ใช่นะฮะ
นะครับ
เอาหัวมาใส่สิ
เรากางกันเลยดีกว่า เอาหัวมาใส่
<laughs> ทุ่มตาม
เอาหัวใส่ไง อ่ะนะครับ แล้วก็จะตรงนี้มันไอ้นี่เกินไปตรงนี้พื้นที่เรียบตรงนี้น่าจะได้อยู่ ต่างระดับนะตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้
ตรงนี้
ไปทางขึ้น
ตรงนี้เลย แล้วหันหน้าไปทางนี้ หันหน้าเต็นท์เรา นี่ครับ พี่ตะปู
ไอ ระวังตรงนั้นนะ ตรงสุสาน เพิ่งฝังหมามา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนนอน ดูสปูก็ต่อกันเลย
โอเคนะ
ต่อกันเลย เดี๋ยวเอากระเถิบมาอีกนิดนึง
นี่ตรงนี้ว่ามีว่างตรงนี้ที่หนึ่ง
เอา
นี่ตรงนี้ว่างที่หนึ่ง
ตรงนี้ก็ได้ต่อเรียงกันเลยจะได้ตั้งแคมป์ตั้งไฟอยู่ตรงนี้ ก่อกองไฟกันอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งเล่นกัน
อ่ะโอเคฉะนั้นจัดที่แล้วเนาะ
นี่นะครับ ซื้อมาแล้วก็ได้ใช้แล้วนะฮะ FC
เอางี้ เราช่วยกันกางก่อนเต็นท์แรก มันจะได้เสร็จเร็วๆ ช่วยกันกางก่อน กางเป็นไหมล่ะ วันนั้นนะ เราก็ต้องหารูมันก่อน
นี่หารู้ตัวตามมันเก่ง อันนี้มันเก่งแต่ประถมแล้ว
นี่โดนพี่หมูเผานะวันนี้ครับ
ยังไม่ก่อไฟ
แทงรูก่อน
คล่องมากเรื่องหารู
แทงเข้าไปแทงเข้าไป ทีนี้เราก็ เกี่ยวนะฮะ แทงแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวไว้ก่อน ตรงนี้ก็ต้องเกี่ยว ต้องขอบคุณพี่หมูนะครับที่
ครับผม
ให้สถานที่พวกเราได้พักผ่อนวันนี้นะครับผม
นะฮะ
ก็ นะครับ
เราคงไม่เล่าเรื่องผีกันนะ
ก็ขอบคุณพี่หมูมากครับขอบคุณมากครับพี่หมู พี่หมูก็ใจดีนะฮะส่องไฟให้ด้วยแล้วก็ซื้อมาม่ามาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวอนาคตนะฮะเดี๋ยวพี่หมูก็จะทำแบบ
เมนูเด็กหอ มาม่ากับตำลึง
<laughs> เมนูเด็กหอมาม่ากับ
อ๋อ
ทำไม่เป็นนะ
ตำลึงนะ
ต้มมาม่ากับใบตำลึง
นี่นะฮะตูมตาม
วันนี้อาจจะมีการย่างเนาะ
ทำเร็วมาก
ย่างเนื้อย่างหมูนะครับแล้วแต่ รำลึกความหลังนะฮะ
เราจะไม่เผาไอ้กระท่อมอีกใช่ไหม
มีการเผากระท่อมไหมพี่
นี่ เคยอยู่ตุ๊กตาตุ๊กตามาพาเผากระท่อมรอบหนึ่งแล้ว
<laughs> มีการเผากระท่อมด้วยนะฮะ
หนาว หนาวมาก
พี่หมูบอกว่านะฮะ
ไม่มีไฟ เผากระท่อมพิงไฟยังหนาว
<laughs>
เผากระท่อมหญิงไป อ๋อตอนนั้นเป็นช่วงวัยเด็กครับวัยเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับ ตอนนั้นกำลังคึกคะนองอยู่ นะฮะ
เคยเล่าเคยฟังไหม
ต้องหาดู
ถามจริงเคยเล่าเคยฟังไหม
หืม
เคยเล่าให้ใครฟังไหม
ไม่เคย ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเรื่องนี้
เผาเสื้อส่งไอ้ถลุกกระท่อม
เชื้อเพลิงไม่พอครับตอนนั้น เสื้อหมดหาเชื้อเพลิงต่อครับ
คุณตามได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยโอ้โหได้นั่นแล้วนะผม ทำ หารูไม่เจอนะไอซี
บอกแล้วเรื่องหารูตุ๊กตามันเก่งที่สุด
เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ
โอเค
ทีนี้นะฮะก็มัด ตรงกลาง ไม่อยากเอาเต็นท์เล็กไม่อยากเอาเต็นท์ใหญ่เพราะว่ามันกางยากเต็นท์เล็กเนี่ยสบาย เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเลยยุงเข้า นะฮะกันยุงฮะ เรียบร้อย เคลื่อนย้ายได้สบายฝนตกผมมูฟไปนู่นเลย
ไอ้เพื่อนตุ๊กตามเนี่ยหารูเจอยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ผมก็ลืมดูกล้องผมเลยมันเห็นไหม โอ้โห ไม่เห็นผมเลยผมกางเสร็จแล้วนะทุกคน
เอาแล้วทำไมมันออกมาอย่างนี้นะตุ้มตาม
นี่ครับ ฮะ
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 จะไปรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ อ่ะ
มาช่วยพี่หน่อย
โอ้อันนี้คือทำตั้งนานแล้วทำพร้อมกันด้วยซ้ำ อันดับแรกคุณต้องกางเต็นท์ก่อนอย่าเพิ่งเสียบ โอ้มาถึงคุณเสียบเลยเหรอ ใจร้อนจริงๆเลยนะ มากางใบกางผ้าใบนะ
เปลี่ยนชื่อคุณยายขยันเอ้ยคุณชายขยันเสียบ
<laughs> มาถึงเสียบเลยนะฮะ วางลงทีนี้ก็เอาเหล็กมาต่อให้ยาวๆก่อน
อือฮะ
อันดับแรก ต่อมาแบ่งมาหนึ่ง มันมีสองเส้น ต่อให้ยาวๆต่อเสียบเลยปึ๊บ
ต่อใช่ไหม
ยาวที่สุด ต่อให้ยาวที่สุด ตอนหลังจากนั้นก็หารูแทง
อืม
แทงมุมเฉียงแทงมุมนู้นเด้อประมาณนี้เด้อใส่ทางนี้แทงทางนี้ นี่ นี่เห็นไหมนี่ จับตรงเต็นท์เนี่ย
ตรงไหน ตรงไหน
ทางนี้
นี่นะ
เออนั่นแหละเสียบ แทงไปเลย แทงให้สุด
โอ้
พอมันทะลุกลางออกมานะ ทะลุกลางตรงนี้ออกมาแล้วก็หามุมฝั่งนี้คนละมุม นี่ แทงเสียบ พี่ภูก็หามุมฝั่งนี้ อ่ะเสียบเข้าไปแค่นั้นแหละ นี่ก็ปล่อยข้างหน้าเลยแล้วก็ดูข้างหลัง
ได้นอนไหมคืนนี้
ได้ เข้ารูไหนนะรูนี้เหรอ
ฮะ
เข้ารูไหนตาม
เข้ารูเดียวไงมันมีรูเดียว นั่นแหละ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเสียบ
นะครับผม ก็ที่
ดึงลงหน่อย นะ มัดตรงกลางให้หน่อย มัดตรงกลาง จริงๆมันมีอันหนึ่งปิดกันหมอก มันเป็นแผ่นกันหมอก
ไหน
แผ่นกันหมอกมันมีอยู่ ในเต็นท์นั่นแหละ อ้าวนี่ถุงนอน ถุงนอน
ในเต็นท์เหรอ
บอ
ไหนแผ่นกันหมอก
เอาไว้ไหนล่ะ ตอนจากตอนเอาเต็นท์ออกมาเอาไว้ไหน ไปไหนแล้วล่ะ กด stop ให้หน่อยพี่ไม่ต้องพูด stop คลิป stop นะอย่าเพิ่งหยุด มันมีแผ่นกันหมอกอยู่ ได้เอาไว้เฉย ที่เกาะ นี่เกาะหูนี่ มันจะมีหูเกาะ เอากล้องมาใกล้เอากล้องมาใกล้แล้วมาถ่าย
ฮะ
กล้องมาใกล้นี่เห็นไหม
อ่าฮะ
นี่เกาะสี่มุมทั้งสี่มุมเลย
อ่าฮะ
เกาะตรงนี้ด้วย
อ่าฮะ
มันจะกัน ถามว่ากันฝนได้ไหมมันก็กันได้
อ่าฮะ
แต่ ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำให้ท้าฝนนี่เสร็จแล้ว
อ่าฮะ โอเคนะครับเรามาทำที่นี่บ้าง นะฮะ
จริงๆถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่นะครับ
ร้อนนะ
ไม่เป็นไร นี่ใช่ไหม
ผิดทางเลย ฮะ หันผิดทางเลย
หันผิดทางครับ
ถ้าหันถูกทางมันจะตึงพอดี เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
มากระเถิบมา ชิดๆ กันเลยไหม ชิดๆ กันเลยไหม เดี๋ยวเอานี้เถิบมาเนาะพี่หมู
คราวนี้เอาเก้าอี้มานั่งได้ปะเนี่ย
นี่แล้วเท่ากับกลางตรงนี้เลย ตรงนี้ นี่เราก็จัดที่นั่งนะครับ เบาะนั่งของเรา ให้มันดูสวย
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ ขอบคุณมากครับผม
สต็อปให้ผมด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ที่ยัง